เป็นไงนี่ สบายแล้วเนาะวันนี้เนาะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ต้อง
ลงทุน
พรุ่งนี้ไม่ต้องลงทุนเนาะใช่ วันนี้ก็ยังมีเป็นผลดีครับสำหรับ <laughs> ในเมื่อ เมื่อมันเงียบ แต่ก็ ส่งผลดีให้กับเราครับ ผลดีอะไรเอ่ยเดี๋ยวให้แม่บ้านตอบพรุ่งนี้เราไม่ต้อง
ไปตลาด
ไม่ต้องไปตลาดใช่ครับพรุ่งนี้เราไม่ต้องไปตลาดครับ อย่างน้อยๆก็
หากินพอสำนีล่ะ
อย่างอย่างน้อยๆก็ มีมีผลดีอยู่ครับนิดหนึ่ง ถึงจะเงียบแต่ว่าก็ ช่วยให้เราไม่ต้อง เปลืองพลังงานในวันถัดไปครับผมว่าไม่ต้องไปจ่ายตลาด รู้เรื่อง นั่นแหละ แม่นบอนั่นแหละ